ต้อนรับจอร์จจ๊อบแห่งรับทราบ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แยกรถ 3 คันเลยแล้วเราจะแข่งขันกันในแบบของแรลลี่เป็นครั้งแรกที่ผมจะต้องร่วมภารกิจกับพวกคุณด้วย
ผมกังวลแค่ว่าผมจะถึงที่หมายช้าเพราะพี่เนี่ยแค่นั้นแหละ
ไม่จริง
ไปทุกคนไป
ไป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 
ตรงซ้ายขึ้นเช็ค
ตรงซ้ายขึ้นอันนี้ซ้ายหรือตรง
พี่มาเป็นพิธีกรรายการนี้ได้ไงอ่ะ เขาต้องการคนแบบนี้
อุ้ยแล้วไฟเขียวหมดด้วย
เอาแล้วกู เอง
ไอพี่เผือกไปแล้ว
ที่หลุดขบวนนี้ขวาใช่ไหม
เลี้ยวซ้าย
ทำไมกูกลับมาเป็นก้าววะ
ขวาไหน
ขวาขวาเดี๋ยวนี้
ตำรวจเต็มเลยมึงให้กูเลี้ยวมาทำไมเนี่ย
เอาละกูไฟแดง
เอาไปไหนกันนะ
มีไฟแดง
พวกมึงไปไหน
เฮ้ยไอ้จอร์ดมีคนลงมาบนถนนว่ะเอามึงนี่
กูอยู่ไหนเนี่ยนี่กูอยู่ไหน
ตรงอนุสาวรีย์อะทหารเขาถืออะไร
รถเมล์บัง
โอ้ย จากที่ผมขับตามพี่เผือกมานะพี่เผือกน่าจะชนน้อย
ทำไมอ่ะ
คนขับตามพี่เผือกน่าจะชนเยอะ